นอกจากที่วันนี้ครับอิงฟ้าจะมานะครับทำการเปิดตัวผลิตภัณฑ์นะครับกับ ซี อี โอ นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของอิงฟ้าเอง แต่แม้กระทั่งตอนนี้ ซี อี โอ ของเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าช่วงต่อไปเนี่ยผมมี Surprise มาให้น้องอิงฟ้าด้วยครับผมแต่ว่าตอนนี้นะครับน้องอิงฟ้าก็ยังไม่ทราบรวมถึงหลายๆท่านก็ยังไม่ทราบนะครับว่า Surprise จะเป็นอะไร เพราะฉะนั้นตอนนี้ครับเราไปดูกันดีกว่าว่า Surprise แรกนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์คอลลาเจนอิงฟ้าจะมีอะไรกันบ้าง ขอเชิญรับชม วี ที อาร์ ได้เลยครับ เอาละครับทุกท่านครับและนี่แหละครับคือนะครับเป็น Exclusive Trip นะครับกับ Surprise แรกของเรานะครับกับคอลลาเจนอิงฟ้ากับทริปสุด Exclusive ที่มัลดีฟ ได้ข่าวว่าเป็นสถานที่ในฝันของอิงฟ้าด้วยใช่ไหม
ด้วยด้วยค่ะ ก็ฝันว่าครั้งหนึ่งอยากจะไปมาลดีฟใช่ค่ะ
ได้ไปแน่นอนครับ เพราะว่าทริปสุดพิเศษนี้นะครับจะเกิดขึ้นในปีหน้านะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับกับเดือนกุมภาพันธ์นะครับวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า นั่นเองครับ แน่นอนว่าเราจะพาทั้งอิงฟ้าและเมื่อกี้เห็นมีรายชื่อด้วยชาลอตเราจะพานะครับอิงฟ้าและชาลอตเนี่ยไปเที่ยวนะครับที่มาลดีฟด้วยรวมถึงคุณณวัฒน์ด้วย
ค่ะ นี่
ไปร่วมทริปในครั้งนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับแคมเปญและโปรโมชั่นนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนสนใจนะครับกับแพ็กเกจ Super Master นะครับ สองแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะครับในแพ็กเกจนี้จะได้รับเป็นคอลลาเจนอิงฟ้านะครับดูแลสุขภาพของคุณจำนวน สามร้อยหกสิบ กระปุกนะครับพร้อมกับ Exclusive Trip ที่มาลดีฟพร้อมกับอิงฟ้าชาลอตและคุณณวัฒน์ด้วย สาม วัน สอง คืนนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์นั่นเอง เพราะฉะนั้นใครสนใจก็สามารถติดต่อนะครับกดลิงก์ด้านล่างได้เลย หรือว่าจะติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับของทางนะครับตัวแทนต่างๆได้เลยนะครับสำหรับทริปสุดพิเศษนี้นั่นเองครับเอาละครับอิงฟ้า
ค่ะ
แน่นอนว่านอกจากเป็นเรื่องของท่องเที่ยวแล้วพาหนูไปพักผ่อน หนูก็ยังมีฝันอีกหนึ่งอย่างด้วยใช่ไหมที่หนูแบบอยากจะได้แล้วก็คาดหวังด้วย แต่ตอนนี้หนูก็แบบสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะพี่แชมป์จะพูดถึงอะไรอะไรน่าจะเป็นเพราะว่าพี่กำลังจะเข้าสู่เซอร์ไพรส์ต่อไปในอิงฟ้า
ค่ะ
ครับผมพร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
เพราะตอนนี้เจ้าตัวก็ยังไม่รู้เลย รวมถึงแขกในงานก็ยังไม่รู้นะครับว่าเซอร์ไพรส์ต่อไปเราจะมีอะไร เพราะว่าบอกแล้วว่างานครั้งนี้เซอร์ไพรส์ของเราแน่นจริงๆครับ และถ้าเกิดทุกท่านอยากจะทราบกันแล้ว รวมถึงอิงฟ้าของเราก็อยากจะทราบแล้ว เราไปพบกับเซอร์ไพรส์ที่สองของเรากันเลยครับ และเดินทางมาถึงแล้วนะครับอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ของเรา Porsche Cayman ว้าว เรียกได้ว่ารถหรูสวยงามมากเลยนะครับสำหรับ Porsche Cayman นะครับอ่ะและใครกำลังมาหาเราเอ่ย ใครอ่ะ ใครนะที่อยู่ในรถ เอ้า และขอต้อนรับ Charlotte Austin น สวัสดีครับ น้องชาลอตโอ้โห มา Surprise กันในงานนี้เลย ไม่มีใครรู้มาก่อนเลย ก่อนอื่นเลย สวัสดีชาลอตนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมอ่ะก่อนที่เราจะมาร่วมพูดคุยกับชาลอตกันนั้นนะครับ อีกหนึ่งบุคคลสำคัญนะครับ แน่นอนว่าตอนนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณโอมรวีพัฒน์รวีเผ่าพงศ์ ซี อี โอ บริษัทอินดิมกรุ๊ปจำกัดครับเรียนเชิญคุณโอมด้านนี้เลยนะครับ แน่นอนครับว่าวันนี้คุณโอมจะมาเป็นผู้มากล่าวถึง Surprise ชิ้นใหญ่ของน้องอิงฟ้าอีกหนึ่งชิ้นทางด้านนี้ เชิญคุณโอมครับ
ครับก็สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับในวันนี้นะครับสวัสดีพี่ๆบอร์ดบริหารของบริษัทสบายนะครับสวัสดีทีมบริหารบริษัทอินดีมแล้วก็สวัสดีพี่ณวัฒน์นะครับผมรวิพัฒน์รวิประพงศ์นะฮะเป็น ซี อี โอ บริษัทอินดีมครับผมนะฮะวันนี้ผมขออนุญาตนะครับมาเป็นตัวแทนนะครับในการเล่าว่าทำไมถึงต้องขับรถเข้ามาในวันนี้นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยตัวโปรเจกต์ของคอลลาเจนอิงฟ้าเนี่ย เกิดขึ้นมาในจังหวะที่ดีมากๆเลยนะครับเป็นจังหวะที่ ตัวของบริษัทอินดีมเองเนี่ยกำลังจะมีกำลังที่จะมีโปรเจกต์ ทำตัวสินค้าคอลลาเจนพอดีแล้วกับประกอบกับสายสัมพันธ์ที่ บริษัทอินดีมเนี่ยมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับตัวของมิสแกรนด์อยู่แล้วแล้วก็กับพี่ณวัฒน์อยู่แล้วนะครับแล้วโดยเฉพาะบริษัทอินดีมก็จะเป็นสปอนเซอร์หลักของมิสแกรนด์ในปีหน้า ทำให้มีการพูดคุยกันในเบื้องลึกกันอยู่อย่างสม่ำเสมอนะฮะจนกระทั่งเราทราบข่าวว่าตัวของอิงฟ้าเองเนี่ยนะครับกำลังจะมีธุรกิจนะครับตัวที่สองของเขาออกมา เราก็เลยเนื่องจากเนื่องจากว่าสมาชิกของอินดีมของเราเนี่ยที่มีอยู่ประมาณหลายแสนหลายแสนรหัสประมาณเกือบเกือบสองแสนรหัสเนี่ยนะครับ ก็มีความชื่นชอบชื่นชมนะครับตัวของบริษัทมิสแกรนด์แล้วก็ตัวของอิงฟ้ารวมถึงชาลอตเป็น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 โดยเฉพาะอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็มีเสียงเรียกร้องจากทางสมาชิกเข้ามาเยอะมากนะครับจนทำให้เราเนี่ยมีการพูดคุยกับทางตัวของตัวมิสแกรนด์แล้วก็พี่ณวัฒน์จนกระทั่งเราขออนุญาตเป็นฟันเฟืองเล็กๆนะครับในการที่จะสนับสนุนช่วยทำการตลาดให้กับตัวของคอลลาเจนอิงฟ้าเนี่ยเติบโตแล้วก็มีความยั่งยืนแล้วจังหวะตรงนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่ดีมากๆอีกจังหวะหนึ่งก็คือว่าทางบริษัทของสบายเนี่ยนะครับที่เป็นมหาชนเนี่ยก็เข้ามาถือหุ้นบริษัทอินดีมนะฮะแล้วก็ได้มีการสนับสนุนบริษัทอินดีมอย่างเต็มที่เพื่อผลักดันให้บริษัทเติบโตนะครับทำให้ตัวของโปรเจกต์คอลลาเจนอิงฟ้าเนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตอย่างที่ตัวของพี่ก้องเนี่ยเป็นการที่ที่พี่ก้องพูดไว้เมื่อกี้เลยนะครับ แล้วทีนี้นะครับ ตัวของบริษัทอินดีมเองเนี่ยเราก็อยากที่จะสนับสนุนหรือเอาง่ายๆก็คือว่าในเมื่อ ตัวของคอลลาเจนอิงฟ้าเนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่เราเราเข้ามาเป็นคนช่วยสนับสนุนแล้วเนี่ย เราก็อยากที่จะสนับสนุนรางวัลใน ในความสำเร็จของธุรกิจตัวที่สองของอิงฟ้าด้วย นะครับความสำเร็จเบื้องต้นนะครับ สองแสน กระป๋อง นะครับเราจะให้รถ ยี่ห้อนี้รุ่นนี้กับอิงฟ้าไปใช้ฟรีๆเลยนะครับรวมถึง ในอนาคตที่จะมีความสำเร็จในอนาคตออกมาอีกนะครับเพราะเป้าหมายของเราเนี่ยเราอยากจะได้ที่หนึ่งล้านกระป๋องนะครับ ยี่ห้อนะครับได้นะโอเคก็ให้ Porsche ครับให้ Porsche รุ่น Cayman นะครับให้ Porsche รุ่น Cayman ก็ไปเลือกสีเลือกทะเบียนเอาเองเลยเต็มที่เลยนะครับเมื่อถึง สองแสน กระป๋องนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นความสำเร็จแค่เบื้องต้นเท่านั้นนะครับเพราะเป้าหมายของเราเนี่ยคือหนึ่งล้านกระป๋องแล้วเรามาดูกันนะครับว่าเมื่อความสำเร็จเบื้องต้น สองแสน กระป๋องเกิดขึ้นในอนาคตจะเกิดขึ้นที่บริษัทอินดีมและทางบริษัทสบายจะสนับสนุนความสำเร็จของธุรกิจส่วนตัวของอิงฟ้าตัวที่สองเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับวันนี้ก็อยากจะให้ทุกๆท่านนะครับคนที่ดูในไลฟ์นี้ทั้งหมดนะครับหรือว่าคนที่อยู่ที่นี่เนี่ยสนับสนุนตัวของธุรกิจตัวนี้สนับสนุนตัวของคอลลาเจนอิงฟ้าเพื่อความเติบโตนะครับแล้วก็มีธุรกิจที่ยั่งยืนของตัวของอิงฟ้าด้วยวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณโอมรวิพัฒน์รวิภพงศ์ ซี อี โอ บริษัทอินดีมกรุ๊ปจำกัดนะครับที่มาร่วมบอกนะครับนี่เลยกับอีกหนึ่ง Surprise ของเราแอบถามอิงฟ้านิดนึง
ค่ะ
มีสีในใจหรือยังครับ <laughs> อันนี้เหมือนว่าได้ได้ได้มาแล้วนะครับจริงๆน่าเป็นว่าที่สำหรับนี่เลยสำหรับ Surprise ของเรากับรถคันนี้อ่ะถ้าเกิดเลือกสีได้อยากได้สีอะไรคะ
<laughs> ก็ก็สีขาวค่ะ
เอาเป็นสีขาว
ใช่ ใช่
เอาเป็นคันนี้เลยดีกว่าไหม
คันนี้เลยได้ไหม
<laughs> อันนี้ต้องถามนะคุณโอมนะครับอันนี้ก็ถือได้ว่านะครับอยากจะให้นะครับแรง support จากนะครับทุกๆท่านเนี่ยร่วม support กันด้วยอย่างที่คุณโอมได้แจ้งครับว่าเราตั้งเป้าไว้ที่ สองแสน กระปุกนะครับแน่นอนว่าสำหรับ Porsche นะครับรุ่น Cayman นี้เป็นของอิงฟ้าอย่างแน่นอนนะครับและที่สำคัญวันนี้เราก็มีโปรโมชั่นต่างๆมากมายเลยท่านไหนนะครับสนใจกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับอ่ะทางด้านนี้อีกหนึ่ง
ค่ะ
Surprise ของเราอยู่ทางด้านของอิงฟ้าสวัสดีครับชาลอต
สวัสดีอีกรอบค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงครับ สัมผัสที่นั่งรถ Porsche Cayman เป็นยังไงบ้าง
เมื่อกี้หนูบอกพี่ฟ้าว่าหนูขาสั่น เกรงไปหมดเลยค่ะ แต่ว่านั่งสบายค่ะ อยากนั่งข้างๆ
อืม เอาละอิงฟ้ากดดันละ ต้องมีรถแล้วนะ
สู้ๆสู้ๆต้องทำให้ได้ค่ะ
ครับผมเป็นไงบ้างวันนี้ครับชาลอตแน่นอนว่าชาลอตเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่อยู่เคียงข้างอิงฟ้ามาอันนี้เรียกได้ว่าตั้งแต่วินาทีแรกเลยในเรื่องของก่อนเข้ากองประกวดมาจนถึงวันนี้ที่เขาประสบความสำเร็จเรื่อยๆขึ้นมามีอะไรอยากจะบอกกับอิงฟ้าไหมครับ
หนูเชื่อว่าอันนี้แค่เริ่มต้นค่ะ หนูเชื่อว่าในอนาคตยังจะมีเอ่ออีกหลาย ๆ โอกาสอีกหลาย ๆ สิ่งที่กำลังรอพี่ฟ้าอยู่ อันนี้ก็แค่เหมือนแบบ เหมือนเป็นบททดสอบให้พี่ฟ้านะคะ เชื่อว่าพี่ฟ้าทำได้ แล้วก็แน่นอนว่าอีกไม่ถึงอาจจะภายไปในปีนี้อาจจะได้เห็นพอชคันนี้แบบพี่ฟ้าขับก็ได้ค่ะ เก่งอยู่แล้วทำได้แน่นอนค่ะ
ได้ไหมครับ ได้แน่นอนครับเอาขอเสียงปรบมือให้กับนะครับชาลอตด้วยกำลังใจดีๆแต่ว่าวันนี้ไหนๆนะครับทั้งชาลอตและอิงฟ้ามาด้านบนเวทีทั้งทีเรามี ของพิเศษมามอบให้สำหรับแฟนๆนะครับที่มาร่วมส่งกำลังใจและแรง support ในวันนี้ด้วยอ่ะและตอนนี้ครับผมขอของรางวัลนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะมีการจับรางวัล lucky draw กันให้สำหรับนะครับแฟนๆที่มาร่วมสนุกกันนะครับซึ่งตอนนี้เรามีของรางวัลถึงสิบรางวัลด้วยกันนั่นก็คือจะเป็นเสื้อนะครับนี่เลยกับคอลลาเจนอิงฟ้าพร้อมลายเซ็นอิงฟ้าชาลอตและคอลลาเจนหนึ่งกระปุกทันที อ่ะตอนนี้ขอเชิญอิงฟ้าและชาลอตนะครับจับชื่อผู้โชคดีมาขอสิบท่าน อ่ะเดี๋ยวให้ชาลอตอ่านได้เลยนะครับ เป็นรหัสนะครับเป็นรหัส อี เอฟ ศูนย์ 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 เก้า แปด ครับ อยู่ไหมเอ่ย อี เอฟ ศูนย์ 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 เก้า แปด ด้านนี้ เดี๋ยวติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมามอบพร้อมกันทีเดียวอ่ะท่านต่อไป
ท่านต่อไปนะคะ อี เอฟ ศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ ค่ะ
โอ้โหไวมากด้านนี้เชิญครับคนที่สองแล้วต่อไปคนที่สาม อี เอฟ ศูนย์ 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 สอง อยู่ไหมครับด้านนี้ยินดีด้วยท่านท่านต่อไป
อี เอฟ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หกแปด ค่ะ
อ้าวศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หก แปดเรียนเชิญครับท่านที่ห้าแล้ว อี เอฟ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม ตอนนี้ผ่านไปแล้วทั้งหมดห้าคน เหลืออีกห้าท่านครับ
อี เอฟ ศูนย์ศูนย์หนึ่งหกห้า ค่ะ
ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับเหลืออีกแค่สี่รางวัลอ่ะท่านที่เจ็ด อี เอฟ ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง ครับมีไหม
อี เอฟ ศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดสี่ ค่ะ
ศูนย์ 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 แปด สี่ ครับอีกสองท่าน ได้แก่ อี เอฟ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง ครับ และคนสุดท้าย
อี เอฟ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ ค่ะ
ศูนย์ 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 หนึ่ง สี่ ครับผม ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ได้รับรางวัลเลยเดี๋ยวเรามาให้อิงฟ้าและชาลอตมอบของรางวัลได้เลยนะครับก็จะเป็นเสื้อคอลลาเจนอิงฟ้าพร้อมลายเซ็นอิงฟ้าชาลอตนะครับและคอลลาเจนคนละหนึ่งกระปุกนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ทั้งคู่ได้มอบของรางวัลให้สำหรับผู้โชคดีนะครับเรียนเชิญผู้โชคดีด้านบนเวทีได้เลยนะครับ อ่ะระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาเน้นย้ำโปรโมชั่นกันดีกว่า เพราะว่าวันนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่อยู่ภายในการจัดงานของเรานะครับรวมถึงคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทาง Facebook Live ครับวันนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นต่างๆ มากมายเลยนะครับกับคอลลาเจนอิงฟ้านะครับนั่นก็คือ Super Master ครับกับทริปสุด Exclusive นะครับที่มัลดีฟนะครับ สองแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท จะได้รับคอลลาเจน สามร้อยหกสิบ กระปุกนะครับพร้อมกับทริปสุดพิเศษและการถ่ายภาพแบบ Exclusive อิงฟ้าและชาลอตและทองมูลค่า เจ็ดพันห้าร้อย บาทนั่นเองครับ ต่อไปครับโปรโมชั่นที่ สอง ครับ กับชุดของ Manager ครับ ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ จะได้รับคอลลาเจน สามสิบเจ็ด กระปุก พร้อมรับทองคำนะครับ มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท และอีกหนึ่งโปรโมชั่นที่ สาม นะครับ กับ Supervisor ครับ ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ จะได้รับคอลลาเจนอิงฟ้า สาม กระปุกนะครับ พร้อมรับทองมูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ทุกชุดนะครับ มีสิทธิ์ในการลุ้นรางวัล Lucky Draw กันด้วย อันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นนะครับ ภายในการจัดงานของเรา ถ้าเกิดท่านไหนสนใจครับ สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าจะสอบถามนะครับ ไปยังเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ ทุกๆคนรวมถึงตัวแทนต่างๆ ทุกท่านได้เลยสำหรับโปรโมชั่นสุดพิเศษนี้นะครับ แน่นอนครับว่า สำหรับ Surprise แรกของเรานะครับ ท่านไหนที่ได้ทำการนะครับซื้อเป็นโปรโมชั่น Super Master ครับ สองแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะครับ ก็จะได้ร่วมนะครับไปทริปสุดพิเศษนะครับที่มัลดีฟกับอิงฟ้าและชาลอตสามวัน สอง คืนนะครับในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันด้วยนะครับจำนวนหนึ่งที่นั่ง และนอกเหนือจากนี้นะครับวันนี้เราตั้งเป้าไว้เลยนะครับสำหรับนี่เลยกับคอลลาเจนอิงฟ้า สองแสน กระปุกนะครับแน่นอนว่าคนเก่งของเรานะครับ ซี อี โอ จะได้รับเป็นพอสนะครับรุ่น Cayman นะครับหนึ่งคันทันทีเลยนะครับยังไงก็ให้ทุกท่านนะครับได้ร่วมรักสุขภาพไปพร้อมกัน แล้วก็สนับสนุนนะครับกับผลิตภัณฑ์ดีๆกับ ซี อี โอ คนเก่งของเรากันด้วยนะครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลทุกๆท่านด้วยนะครับ มาท้ายกันนี้ก่อนเข้าสู่ช่วงต่อไปกับอีกหนึ่ง Surprise ของเราในช่วงท้ายนะครับ อยากจะให้อิงฟ้าเนี่ยได้ฝากอีกสักครั้งนะครับ กับผลิตภัณฑ์คอลลาเจนอิงฟ้า ไปยังสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ภายในการจัดงานของเราที่ Show DC Hall รวมถึงนะครับที่รับชมผ่านทาง Facebook Live ครับ
ค่ะก็อยากจะฝากคอลลาเจนอิงฟ้าไว้ในเอ่อเขาเรียกว่าตัวช่วยดีๆ อ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยละกันนะคะ <laughs> จะพูดว่าง่ามใจก็ไม่ได้นะคะ ฝากไว้ด้วยละกัน เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆ ก็อยากจะส่งต่อแล้วก็แชร์ให้กับทุกๆคนค่ะ เป็นวิธีการบอกรักอีกหนึ่งวิธีละกันที่อยากให้ทุกคนได้ดูแลตัวเองนะคะ ภายในสู่ภายนอก ถ้าชาที่ดีต้องชาลอตแต่ถ้าคอลลาเจนที่ดีก็ต้องคอลลาเจนอิงฟ้านะคะ
เอาชาลอตครับ เขาฝากมาขนาดนี้แล้ว ฝากนิดนึงได้ไหมครับ
ก็ฝากคอลลาเจนอิงฟ้าไว้ให้ทุกคนได้ลองทานกันด้วยนะคะ เชื่อว่ามีสิ่งดีๆก็คืออยากจะบอกต่อให้ทุกๆคนนะคะ คอลลาเจนเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะให้ไม่ว่าจะแบบวัยไหนเพศไหนก็อยากจะให้ดูแลตัวเองกันตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ จะได้สวยสะพรั่งแบบนี้ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
เอาละครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับทั้งอิงฟ้าและชาลอตกันด้วย อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมทุกท่านครับใครสนใจผลิตภัณฑ์คอลลาเจนอิงฟ้านะครับสามารถกดลิงก์ด้านล่าง หรือว่าสอบถามตัวแทนทุกคนได้เลยนะครับเพราะนี่คือผลิตภัณฑ์คุณภาพที่จะมาดูแลรักสุขภาพไปพร้อม ๆ กันนะครับจากภายในสู่ภายนอกให้คอลลาเจนอิงฟ้าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการดูแลคุณนั่นเองครับแต่ว่าความพิเศษของเรายังไม่หมดแค่นี้ครับและในวันนี้ครับผมขอส่งต่อท้ายนี้นะครับให้กับความพิเศษกับทั้งสองคนกับบทเพลงเพราะๆจากอิงฟ้าและชาลอตครับ
ลองได้ช่วยร้องด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาหากันในวันนี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีหนึ่งช่วงเย็นนะคะ กับเปิดตัวซีรีส์นะคะ ลองได้ช่วยร้องด้วยนะคะ เพราะว่าจำไม่ได้ <laughs> ล้อเล่น
ก่อนเคยเหงาเคยรู้สึกเววา เคยมองหาความรักที่ดีอยู่ที่ใด โลกใบใหญ่ใบเดิมก็ไม่เคยต้องเหงาใจ เมื่อฉันนั้นได้เจอเธอทุกที
แต่เมื่อฉันได้พบกับเธอ สิ่งที่เธอให้ฉันไม่รู้มันคืออะไร โลกใบใหญ่ใบเดิมกลับไม่เคยต้องเหงาใจ ก็ฉันนั้นยังมีเธออยู่ตรงนี้ เธอเป็นมากกว่ารัก
เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ
หากว่าเธอนั้นคือความรัก ก็เป็นรักที่ดีจนไม่มีคำบรรยาย ฉันโชคดีเหลือเกิน ที่มีเธอเดินข้างกาย ชีวิตมันได้เติมเต็มสิ่งที่ขาดหาย เธอเป็นมากกว่ารัก เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็
มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ
สุดท้ายแล้วช่วยร้องหน่อยได้ไหมคะ
เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ จากนี้ทุกลมหายใจ ฉันคือเธอ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณคะ
และเดี๋ยวเจอ่กันนะคะ ตอนเย็นกับเปิดตัวซีรีส์อันนี้ก็พลาดไม่ได้เด็ดขาดนะคะ รู้สึกว่าเราจะยังสามารถจองโต๊ะจีนหน้างานได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้
ประตูจะเปิดนะคะ ตอนเจ็ดโมงนะคะ แล้วก็
ห้าโมงห้าโมงห้าโมง
อ่า โอเคค่ะ ประตู อ่าประตูประตูบ้าน หลังจากที่เราตื่นมาแล้วนะคะ <laughs> ประตูจะเปิดตอน ห้าโมงเย็นนะคะแต่ว่างานจะเริ่มตอนหกโมงแนะนำว่าอย่ามาตอนสองทุ่มเพราะว่ากระเพาะปลาอาจจะหมดแล้ว นะคะก็อาจจะเหลือแค่ข้าวเกรียบเพราะฉะนั้นนะคะก็มากันให้ตรงเวลาเพื่อที่จะได้ร่วมงานกันตั้งแต่ต้นนะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ จองโต๊ะจีนก็สามารถที่จะมาจองหน้างานได้นะคะเรามี หนึ่ง
สองราคาด้วยกัน
สอง สองราคานะคะหนึ่งก็คือ สองพัน บาทต่อท่านสำหรับใครที่อยากมาคนเดียวนะคะหรือว่าสองหรือสาม ไม่ถึงสิบคนนะคะก็ ก็มา แล้วแต่นะคะหรือว่าจะเป็นสองก็คือ สองหมื่น บาทนะคะสิบคนสำหรับครอบครัวใหญ่ใครที่มากันหลายคนก็หารกันได้นะคะก็จะได้มาดูซีรีส์เขาเรียกว่า teaser ครั้งแรกที่ว่าเราดูยังจั๊กจี้เลยนะคะอยากให้ทุกคนแบบ มาดูครั้งแรกด้วยกันนะคะแล้วก็จะมีพิธีบวงสรวงด้วยรวมถึงเปิดตัวนะคะผู้เข้าประกวดต่างๆที่เราจะส่งออกแต่ละเวทีของ Top ไฟว์ Miss Grand Thailand นะคะก็มาให้กำลังใจพวกเราได้และเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย